ไอ้มรกตพยัคฆ์ประโคนเนี่ยผมจะสิ้นเดือนครับผม ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรที่จะ ต้องรีบเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับเดี๋ยวรอผมตอนไปไล่องุ่นนะครับ ไล่องุ่นว่างผมก็ขับรถไปแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.ด่านมะขามเตี้ยนะครับ โดยเขาหมิ่นประมาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ไอ้มรกตคือมันอย่างนี้ครับไอ้มรกตมันเป็นคนที่ เวลาพูดแล้วต้องถือพัดแล้วก็เปลี่ยนประวัติศาสตร์เป็นคนที่แม่นอยากไปเป็นสัญชาติอเมริกันแล้วก็มาดูถูกเราเป็นคนไทย หัวโบราณนะครับมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่า มันก้าวร่วงมาบอกว่าผมนี่ เปรียบเทียบผมก็เป็นมหาโจร FC ผมก็ต้องเป็นมหาโจรเห็นดีเห็นงามไปด้วยไปก้าวร่วงถึง FC ผมก็ต้องฟาดซะหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นทำคลิปออกมาว่ามีคนเอาหน้ามันไปตั้ง รูปช่องดำไม่ใช่มันโอ้ไม่ใช่ครับผมดู กูเช็ครู้ยันโคตรพ่อโคตรแม่มึงหมดแล้วนะครับอยู่ที่ไหนอะไรยังไงความ ผมเช็คละเอียดหมดแล้วนะครับผมจะลงดาบใครนี่มันไม่พลาดเป้านะครับไม่พลาดเป้านะครับ เช็คหมดนะครับไม่นั้นผมจะตามจับคนร้ายได้เหรอคนร้ายไม่รู้ตัวไอ้นี่มาปรากฏตัวให้เห็นรูปเห็นหน้านี่นะครับ เช็คแป๊บเดียวก็รู้นะครับเช็คแป๊บเดียวก็รู้นะครับ ที่จริงมึงไปยังขอสัญชาติอเมริกาไม่ได้มึงก็น่าจะขอไปเป็นสัญชาติเขมรก่อนนะ เห็นชื่นชมทางเขมรอยู่ นะครับ มันทำแบบนี้มันต้องการคือมันจะมาเกาะกระแสครับเกาะกระแสแล้วเดี๋ยว FC ผมก็จะตามไปดู ไปด่ามันอะไรมันเผื่อผู้ติดตามมันจะเพิ่มขึ้นยอดไลค์มันจะเพิ่มขึ้น ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ เหมือนคนที่มาด่าผมนะครับเคยรุ่งเรืองนะครับ ตอนนี้ก็ ที่บอกว่าคนตามแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กี่แสนกี่แสนมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคาดการณ์หรอกครับ อย่าไปละลาบละล้วงกันดีกว่านะครับ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับแต่ว่ามันไม่เลวร้ายขนาดที่ผมจะต้องไปดำเนินการจัดการนะครับ ยังไม่ถึงขั้นสะเดาะเคราะห์ครับเอาแค่ตามกฎหมายก่อนนะครับ ที่จริงตามตัวง่ายมากครับตามตัวง่ายมากครับ นะฮะตามตัวง่ายมาก ลูก คือมันไม่สนใจครับมันออกมา ไลฟ์ว่าผมนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าแรงมันเรียกไอ้เลนะครับไอ้เลมันก็แค่เรียกไอ้แต่ว่าไอ้เหี้ยมึงเกิดพ.ศ. 2520อ่อนกว่าลูกผม2 ปีอีกนะครับ นะ แล้วก็ มาบอกเราเป็นมหาโจร Facebook อ้างว่าไทยเพิ่งเกิดไทยเพิ่งเกิดพ่อแม่งสิไอ้ห่า มาเนี่ย คนไทยมีมาตั้งเป็นกี่พันปีกี่หมื่นปีแล้วเดิมเขาไม่ได้เรียกชื่อไทยจะเรียก ชาวอะไรก็ช่างนะครับแต่คนไทยเชื้อสายไทยนะครับแต่ว่ามันมากำหนดสัญชาติ นะครับกำหนดสัญชาติเชื้อชาติตามพรบทะเบียนบ้านเนี่ย มันมีไม่กี่ปีมึงจะไปนับอย่างนั้นได้ไงเฮียเอ้ยมึงเรียนอะไรมาวะนะฮะ มานะครับ ตรรกะอย่างนี้มัน พาเอา คนเขาเด็กๆมันฟังแล้วมันจะงงนะครับ ไทยมาจากเขมร มันไม่ใช่เขมรแล้วครับมันมาเนี่ยมันแล้วแต่อาณาจักรแต่ละยุคแต่ละสมัยรุ่งเรืองนะครับสมัยก่อนอาณาจักรขอม รุ่งเรืองนะฮะก็แผ่อิทธิพลมาอะไรมานะครับ นะฮะตอนไทยรุ่งเรืองสมัยสมเด็จพระนเรศวรเล่าสมเด็จพระนเรศวรกี่ปีมาแล้วเล่า ไปเอาเขมรมาเป็นเมืองขึ้นนะ ก็มึงอยากจะไปเป็นอเมริกามึงต้องไปต่อว่าแม่ว่าทำไมไม่หาผัวฝรั่ง แม่ทำไมไม่หาผัวฝรั่งตอนนั้นเนี่ย หนูเกิดพ.ศ. 20นี่ ตอน GI มากำลังมาตั้งฐานทัพที่อุดรเลยนะมึงไปต่อว่าแม่มึงน้น แม่ทำไมไม่ไปอ่อยเหยื่อฝรั่งบ้าง ฝรั่งมาเยอะแยะเลยโอ้โหถ้าแม่มึงไปให้ฝรั่งสะเดาะเคราะห์นะ เองอาจจะได้สัญชาติอเมริกันสมใจ แต่ว่าในเมื่อ เสือกไปได้เขมรมามี เชื้อสายเขมรก็อย่าเองต้องอาศัยประเทศไทยอยู่อย่าไปดูถูกดูหมิ่นคนไทยเลยนะ หาเรื่องนะครับ หาเรื่อง ไปต่อว่าคุณแม่คุณเถอะนะว่าน่าจะเอาผัวฝรั่ง เสือกไปเอาผัวเขมรอะไรอย่างนั้นนะ อย่าให้กูหมั่นไส้มึงมากกว่านี้เลยนะ ทำมาบิดถือพัดอะไรเงี้ย ผิดกฎหมายไม่เท่าไหร่อ่ะแต่อย่าให้ผิดใจกูนะไอ้สัส ว่างๆอยู่ด้วยนะ เป็นคนไทยนี่ดีที่สุดแล้ว มีเม็ดอะไรปลูกลงไปในดินก็ได้กิน นะครับมีเม็ดอะไรปลูกลงดินก็ได้กินนะครับปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักหญ้าปลูกข้าวปลูกผลไม้รากไม้ไม่อดตายก็แล้วกันนะครับไม่อดตายดีประเทศอื่นมันยังปลูกไม่ได้เลย นะครับมันต้องซื้อเราอะนะ เขาว่า <laughs> ใช่ใช่ กะจะไปอ่อยเหยื่อฝรั่งแต่ว่าพูดภาษาฝรั่งไม่เป็นไงนะครับ ถ้าพวกอุดรนี่เยอะครับอุดรตอนนั้นมาตั้งฐานทัพที่อุดรนะครับประทานโทษนะผู้หญิงหาตังค์เขาเยอะนะผู้หญิงหาตังค์เขาเยอะนะครับพวกฝรั่งนี่เงินมันดีไง เงินมันดีมันมาลบเงินมันดีนะครับตามบาร์ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับตาคลีก็เยอะอุดรก็เยอะนะครับ ใช่ผมกำลังพูดถึงไอ้คนที่ปกป้องเขมรอยู่นะฮะ ใช่เมียเช่าเมียเช่าฮะ เมียเช่า ส่วนใหญ่จะเมียเช่าเยอะนะครับเขาจะ สมัยโน้นน่ะเมียเช่าเยอะจริงๆนะคนไทยคือเมียเช่าเขาก็ให้เงินใช้ มันมีเพลงอะไร สมัยนั้นนะเดี๋ยวดิงดองซอง จะไม่ เดี๋ยวนะผมนึกเพลงหน่อย จะไปก็ไป อยู่อเมริกา ผู้หญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวที่เขาซื้อให้ ไอ้หนุ่มจีไอ ก็เลยเศร้าใจ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกเพลงดิงดองซองนะครับเวลานั่นนะ <laughs> ตั้งใจจะไปอ่อยเหยื่อ อเมริกาซะหน่อยไปโดนเขมร ฟาดซะก่อนนะครับมาเนี่ย คุณโดนตัดสินศาลชั้นต้นตัดสินคดีความของคุณแล้วใช่ไหมถ้าจะขออุทธรณ์ก็ต้องประกันตัวชั้นอุทธรณ์ครับถ้าไม่ประกันตัวก็ต้องเข้าสู่เรือนจำนะฮะ เมื่อก่อนนี้จะคนไทยจริงๆจะดูถูก ผู้หญิงที่ ไปมีผัวฝรั่ง นะครับ คือไปมองว่าเป็นเมียเช่ากันอะไรกันไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้ที่มีครอบครัวเป็นชาวต่างชาตินี่อีกแบบนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น มันมาอยู่ชั่วคราวฝรั่งมันมาอยู่ชั่วคราวนะครับมาเนี่ยนะฮะ มา คนไทยก็จะ ดูถูกในใจนะครับมาหาว่ามีผัวฝรั่งมีผัวนิโกรอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่อย่าไปดูถูกกันเลยครับไม่มีใครเขาอยากนั่นครับมันต้องทำมาหากินกันนะครับ และเกิดมายากจนนะเกิดมายากจนไม่รู้จะอะไรทำมาหากินก็ได้ที่นามรดกมาแปลงน้อยเดียวก็ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์นะฮะ <laughs> สมัยนี้ฮิตมีเขยฝรั่งกันครับมา และคนไทยใจถึงครับมาเนี่ย คนไทยใจถึงนะครับฝรั่งนิโกรตัวโอ้โหสูงอะคนไทยแค่กับเอวเองนะครับ มันมาดูถูกทำไมเราอยู่ประเทศไทยคุณจะมาดูถูกแล้วอย่าไปชื่นชมไอ้เหี้ยเอ้ยมึงชื่นชมเขามึงชื่นชม เขมรยิ่งใหญ่มึงก็โอนสัญชาติไปเป็นเขมรไปอยู่เขมรทำมาหาแดกที่เขมรนู่น นะครับ นะ มาเนี่ย ไอ้อยากจะไปเป็นสัญชาติอเมริกันเขาคงหุ่นอย่างมึงเขาคงไม่ให้ไปละมั้งมาเนี่ยนะครับ มันต้องมีหลักเกณฑ์นะต้องไปทำงานกี่ปี นะครับทำงานกี่ปีหรือต้องไปมีเมีย ฝรั่ง นะครับต้องได้กรีนการ์ดก่อนอะไรก่อนนะครับมา แม่ผมภูมิใจในความเป็นคนไทยผมนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาเสือกกับผม นะครับ ไม่ต้องมาเสือกนะครับ ผมไม่ลดตัวลงไปทะเลาะกับเขาครับคือ เราเป็นแม่ทัพขุนศึกเนี่ยอย่าไปลดตัวลงไป ทะเลาะกับทหารเลว นะครับ เสือเป็นเสืออย่าไปกัดกับหมานะครับแต่ถ้ามันรำคาญมากๆเราก็ส่งเสือไปกัดหมา นะฮะ ทางคนคนเดินครับไม่ใช่ทางเสือเสือเดินทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินนะครับ ฝรั่งเมื่อปี22นะ ปี2522ผมเป็นตำรวจใหม่ๆนะครับเพื่อนผมเนี่ย เป็นตำรวจกองปราบ นะครับแล้วมาทำหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ตอนนั้นเราก็เริ่มจะตั้งตำรวจท่องเที่ยวโดยใช้กองเจ็ดปราบยาเสพติดมั้ง เป็นกองอะไรไม่รู้กองแปดมั้งครับตั้งหน่วยนะครับตั้งหน่วย ตำรวจท่องเที่ยวขึ้นนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวขึ้นแล้วฝรั่งมันก็เริ่มมาเที่ยวประเทศไทย นะครับในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ไปคุยตอนนั้นที่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่เราก็ไปคุย ดูแลครับมีหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับเพื่อจะนำเงินเข้าประเทศนะครับ มันก็ถามเราในฐานะที่เป็นตำรวจไทยเนี่ยว่าถ้ามันจะเลือกผู้หญิงไทยเป็นเมียเนี่ย ให้ดูอย่างไงให้เลือกอย่างไง ประเพณีอย่างไงนะครับ เราก็จะอธิบายไอ้ฝรั่งว่า ถ้าจะเลือก หญิงเป็นคู่นอนนี่ก็เลือกตามความพอใจคุณแต่ถ้าจะเลือกเป็นคู่ครองเป็นเมียเนี่ยนะครับมันต้องดู ให้ดี สุภาษิตไทยเขาบอกว่าจะดูให้แน่ให้ดูถึงยาย นะครับ แต่สอนมันลำบากเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับแต่เพื่อนผมเนี่ยเขาจบปริญญาโทที่ฟิลิปปินส์ไอ้ปีพลโกทองเนี่ยนะครับ จบปริญญาโทที่ฟิลิปปินส์ผมก็พูดภาษาไทยไอ้ปีพลแปลให้ฟังว่า จะเลือกผู้หญิงเนี่ย เขาบอกจะดูวัวให้ดูที่หางจะดูนางให้ดูที่แม่จะดูให้แน่ต้องดูถึงยาย แต่ผมบอกว่า ถ้าเลือกผู้หญิงไทยให้เลือกอย่างนี้นะ ขาวเหลืองเปลืองที่นอน ถ้าผิวขาวและออกเหลืองๆนะเปลืองที่นอนคือจะเจ็บจะป่วยนะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอนขาวบรอนไม่นอนก็เที่ยวขาวอ้วนไม่ชวนเอาก็ชวนกิน ผอมแห้งไม่แช่งก็ด่าดำแดงแหลงแข็งแรงขยันดำตับเป็ด very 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 good นะครับมี6ประเภทผู้หญิงไทยนะครับ มาไอพีพลก็มีหน้าที่แปลให้ฝรั่งไปนะครับ แต่นี้นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวประเทศไทยมันก็จะรู้จักกันนะครับ เหมือนกับเมื่อก่อนใครอยากจะไปเที่ยวสวีเดนจะไปดูผู้หญิงโป๊โป๊อวบอวบมันก็จะถามกันนะครับไกด์ก็จะบอกนะครับ มันก็บอกว่าถ้ามาเมืองไทยก็ให้ดูผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอนขาวบรอนไม่ชวนนอนก็ชวนเที่ยวขาวอ้วนไม่ชวนเอาก็ชวนกินผอมแห้งไม่แช่งก็ด่าดำแดงแข็งแรงขยันดำตับเป็ด very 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 good นะฮะ แม่นเชื่อเราครับมันเอาแต่ไอ้ very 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 good นะครับมันเอาดำตับเป็ดอย่างเดียวเลยนะครับมาเนี่ยนะฮะ ต้องตัวดำครับมาเนี่ยต้องดำตับเป็ดเลยนะครับคนไทยก็จะ ไม่ค่อยไปจีบนะครับไอ้ฝรั่งมันชอบ นะครับมันชอบนะ เราพูดกันฮะเราก็จะบอกกัน ว่าเอ้ยแนะนำฝรั่งก็อย่างนี้นะครับ ฝรั่งมันมีปมด้อยนะฝรั่งอ่ะ มันมาบ้านเราเนี่ย มันต้องมานอนแก้ผ้าอาบแดดนะ นอนผึ่งเลยให้แดดนั่นแล้วผิวมันจะได้เป็นสีแทน นะครับผิวดำหน่อยนะครับ แล้วถ้ามันใส่กางเกงในใส่เสื้อในเนี่ยมันก็น่าเกลียด มันก็เป็นรูปเสื้อในรูปกางเกงในมันเลยต้องแก้ผ้าหงายอาบแดดนอนคว่ำหงายอาบแดดให้ดำไปทั้งตัวเลยมาย้อมผิวเขาเรียกมาย้อมผิวนะครับ มาย้อมผิว แต่ไอ้ของเราเนี่ย ดำนะ ก็เสือกไปเอาครีมอะไรมาทาก็ไม่รู้นะครับ เพื่อจะให้ขาว เราเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลยครับมันจะเกิดมาดำมาแดงมาด่างอะไรก็ เอา นะครับ ขาวเหลืองเปลืองที่นอน <laughs> ใช่ป่วยแม่นประจำเลยพวกขาวเหลืองเนี่ยนะครับขาวเหลืองเปลืองที่นอนเนี่ยนะครับ <laughs> ไอ้ขาวอ้วนนี่มันไม่ชวนกินอย่างเดียวนะมาเนี่ยนะครับ ดำแดงแข็งแรงขยันครับดำแดงแข็งแรงขยันนะฮะมา ถ้า ไอ้ขาวเหลืองขาวบอลเนี่ยนะ ขวดน้ำเนี่ยยังเปิดไม่ได้เลย นะครับขวดน้ำยังเปิดไม่ได้เลยนะครับใครไปมีเมียไอ้ ขาวเหลืองขาวบอลเนี่ยนะครับเปิดน้ำยังไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าไปเจอดำแดงเข้าเนี่ยโอ้โห น้ำถัง20 ลิตรมันแบกขึ้นบ่าเลยพับเลยนะครับหิ้ว2 ถังเลยนะฮะมา เออใช่ต่อหน้าเราอะแม่นเปิดขวดน้ำยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> รับหลังยกตู้เย็นขยับตู้เย็นได้เลย <laughs> แก๊ง เดี๋ยวนะ <laughs> อ๋อเขมรเข้ามาขุด ผมว่าไอ้กรณีที่ขุดสนามเพราะช่องโอบกนี่นะครับ อย่างนี้ครับโดยนิสัยทหารแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาฝ่ายเขมร ยกกำลังมาให้มาดูแลพื้นที่ตรงนั้น สิ่งแรกเราจะไปตั้งฐานเนี่ย มันจะขุดสนามเพาะก่อนครับจะขุดคูเลตสนามเพาะกันเข้าไว้ครับ มานะฮะขุดคูเลตสนามเพาะเข้าไว้ นะครับ แล้ว ไทยเรารู้ก็บอกเฮ้ยคุณมาทำอย่างนี้ไม่ได้เฮียเดี๋ยวกูระแวงนะครับ ที่จริงขุดก็ขุดไปเถอะครับมาเนี่ยมันเตรียมจะปะทะไอ้นี่ปะทะกันด้วยปืนเล็กกล นะครับ ป้องกันตัวนะครับ เหมือนเราเป็นชุด คุ้มครองตำบลเนี่ยแค่เป็นชุดชกต.เข้าไปก็ต้องขุดสนามเพาะ ตำรวจทหารไปตั้งฐานตั้งอะไรต้องขุดสนามเพาะ อย่าไปตกใจเลยครับมาเนี่ยแต่แม่ทัพภาคที่สองคนนี้ <laughs> ผมดูแล้วสายตาเอาเรื่อง สายตาเอาเรื่องแม่ทัพภาคที่สองคนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวกวนตีนมากๆเดี๋ยวมันก็เบรกแตกเข้ามาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องนะ เพราะนั้นเนี่ยมีอะไรก็ให้ใช้การเจรจากันดีกว่านะครับ สนามเพาะคือขุดสำหรับหลบลูกปืนนะลูก นะฮะมาเนี่ยขุด เราจะมีพลั่วสนามติดเข้าไว้พอไปทุกคนก็ขุดนะครับขุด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 เข้าไป นะครับเวลามีข้าศึกศัตรูเข้ามามันจะได้หลบได้อะไรได้ โดยหลักเราจะขุดไปลึกประมาณเมตรนึง เมตรกว่าๆไว้สำหรับหลบได้หมอบได้นะครับเวลาจะเคลื่อนตัวไปไหนก็วิ่ง หมอบไปนะครับเป็นจุดนะฮะ เป็นสนามเพาะนะฮะ ตำรวจทหารเขาเรียกสนามเพาะนะครับบางคนก็พูดภาษาอังกฤษว่าคูเลตนะครับ เป็นทางเดินครับระมัดระวังมันก็กลัวใครไปส่องกระบาลมันเหมือนกันนะฮะ ต้องขุดทุกคนครับมีพลั่วประจำตัวครับผบ.ร้อยก็สั่งขุด นะครับยาวไปกี่เมตรกี่เมตรนะครับ ให้เชื่อมต่อกันหมดเลย ขุดเชื่อมต่อเลยครับ ป้องกันข้าศึกเข้ามาโจมตี นะครับ เป็นพลั่วสนามนี่ผมก็มีเนี่ยใต้ที่นั่งผมก็มีขี้เกียจรื้อมาในรถผมก็มีนะครับไปนอนเต็นท์ไปนอนในอุทยานไหนที่ผมไม่ไว้ใจจริงๆผมก็ขุดนะก็ขุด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 เข้าไว้เวลามีอะไรไม่มีที่หลบไม่มีต้นไม้หลบก็ลงสนามเพาะได้ เวลาจะกลับผมก็กลบนะครับ มันอยู่ตรงไหนมันก็ขุดครับทหารไปตั้งฐานอยู่ตรงไหนไม่ว่าว้าแดงไม่ว่าลาวไม่ว่าเขมรไม่ว่าไทยครับก็ขุดครับ มีทหารไทยเนี่ยก็ สบายสบายขี้เกียจขุดครับ <laughs> แต่การขุดอย่างเงี้ยไม่ดีแล้วมันตั้งท่าจะล่อกันแล้วไง ตั้งท่าจะฟาดกันแล้วนะครับ ตั้งท่าจะฟาดกันแล้วนะ ผมไปแจ้งความสิ้นเดือนฮะ มาก็สู้กันครับ นะฮะถ้าเขาบุกเข้ามาก็สู้กันอยู่แล้วนะครับ เราคนไทยก็ไม่ยอมนะครับ มันไม่ยอมนะครับ แต่จะไปรบกันนะดีที่สุดมีอะไรก็เจรจาต่างคนต่างถอยไปคุณก็บอกลูกน้องคุณถอยไปก่อนโว้ยไอ้ห่ามาอย่างนี้หงุดหงิดกวนใจ นะครับ